และผมกลับมา เรากลับมาดูเรื่องลิซ่าซึ่ง7 โมงเช้าที่ผ่านมา โซเชียลแตกตื่นตั้งแต่เช้าเมื่อลิซ่า ปล่อย MV ใหม่ Rockstar พร้อมกันทั่วโลก คนแห่เข้าไปดูและมีการคอมเมนต์พูดถึง MV ตัวนี้อย่างล้นหลาม และ มันจะสื่อสารได้ไหม Facebook กับ YouTube ทางโซนี่เขาอนุญาตผม
อืม
กรรมกรข่าวคุยนอกจอเพจกรรมกรข่าวและ YouTube กรรมกรข่าวเนี่ยได้รับอนุญาตอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นนำเสนอเยาวราชจะลุกเป็นไฟ ปรากฏเมื่อเช้าที่ผ่านมาท่านผู้ชม ยอดนี่โอ้โห แล้วในโซเชียลมีแต่การพูดคุยกันถึง MV ตัวนี้ล้นหลาม แล้วหลายคนนี่มันติดอันดับใช่ไหม มันต้องติดอันดับอยู่แล้ว
เทรนด์ Twitter ใช่ไหมเทรนด์ X
เป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย 10x เป็นยังไง ไหน นี่น้องไบร์ทเห็นไหม เห็นไหม
ใช่ Rockstar Out Now
มาเต็มหมด ใช่ไหม Rockstar ต้องมีอยู่แล้ว นี่ไง อ่ะท่านผู้ชม แต่ปรากฏว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่สำหรับคนที่ไปแชร์เพลง Rockstar ลงใน Facebook ปรากฏ account ถูกบล็อกเลยน้องไบร์ท
คือ
ถูกล็อก
มีการแจ้งว่าเป็นสแปมนะคะ หรือว่าเป็นเนื้อหาที่ถูกส่งต่อกันอย่างแพร่หลายและจำนวนมากอาจจะไปรบกวนผู้อื่น
ทำให้หลายคนอวดควรถึงพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กนะ
พี่มาร์คทำไมใจร้าย สั่งล็อก account แบบหน้าตาเฉย ทั้งๆที่แค่แชร์เพลงที่ชื่นชอบให้เพื่อนๆได้ดูได้ฟัง มันผิดตรงไหน ของเรายังอยู่ใช่ไหมคะ
ขณะที่ในส่วนของคุณวรทัศนา
วงไทย
วงไทยผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีกับเชียวเชื่ออธิบายว่ายังไง
บอกเช้านี้ใครจะแชร์ MV Rockstar ของน้องลิซ่าจาก YouTube ไปบน Facebook ให้ยั้งมือก่อนนะครับ เพราะว่าอัลกอริทึมของ Facebook มันมองว่าเป็นสแปม แล้วมันดำเนินการล็อก Account ทันที คือเรื่องการล็อก Account ของคนที่แชร์ MV Rockstar ของน้องลิซ่าจาก YouTube บน Facebook เนี่ย
นี่เป็นการแชร์นะ
อันนี้ผมไม่ค่อยแปลกใจเขาบอก เพราะว่า MV มันเป็นกระแสจริง และในเชิงเทคนิคก็คือ Facebook เนี่ยนอกจากกันสแปมแล้ว ยังมีแนวคิดหวง traffic ตัวเองด้วย ก็จะไม่ค่อยยอมให้เป็นฐานการส่งต่อไปบนแพลตฟอร์มอื่น
อ๋อนี่แชร์ กลายเป็นว่าอันนี้ข้อสังเกตว่าเป็นกรณี ไม่อยากให้ใช้ Facebook เป็นฐานส่งต่อไป YouTube ใช่ไหม อันนี้เป็นข้อสังเกตข้อเท็จจริงเนี่ยไม่รู้แต่ปรากฏว่าอย่างที่บอกไปช่วงเช้าที่ผ่านมา มีการแจ้งว่าเป็นสแปมน้องไบรท์
ค่ะ
ขณะที่ท่านผู้ชมที่เคารพ อันนี้เป็นหลักฐานถ้า YouTube กับ Facebook ดูอยู่ เป็นหลักฐานว่าได้รับอนุญาตถูกต้องนี่พูดไปที่กลัวปลิวมากเลยเนี่ย เห็นไหม
เขาบอกว่า Happy Rockstar Day ค่ะ
Happy Rockstar Day ท่านผู้ชม
แล้วก็เขียนเลยว่าถึงคุณสรยุทธ
เพราะฉะนั้น เรามาตัดเค้ก Rockstar ร่วมกัน
เราตัดเลยเหรอคะ
จะทำอะไร
เสียดาย <laughs> ไม่ตัด
ตัดไหมถ้าผู้ชมบอกผมว่าตัดไหม
<laughs> เก็บไว้
ฮะ เอายังไง ฮะ
<laughs> เราควรกิน อ๋อพี่ห้องบอกเราควรกินน่ะ
มันยังสวยอยู่นะ
ใช่ไว้เสียดายอย่าตัดเลยค่ะไว้ก่อนไว้ขอดูแป๊บนึง
ฮะ หรือยังไงท่านผู้ชมเห็นยังไง ฮะ ตัดแจก แจกยังไงอ่ะ
<laughs> ตัดเลยคุณผู้ชมบอกตัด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 แจกตัดแจก
แจกยังไง
แจกยังไงดีคะ
ไม่ถ้าเกิดผมตัดลงไปเป็นลิซ่าพุ่งขึ้นมาจะทำไง เริ่มเพ้อละ
<laughs> เอาตัดตัดค่ะคุณผู้ชมบอกตัดเธอหิวควรกินตัดแล้วแจกตัดแล้วประมูลเก็บไว้เสียเก็บไว้ดูแป๊บเดียวค่ะ
เริ่มเพ้อละ ฮะ ขนาด ไอ้กล้องเอกไลท์ลงมาดูการออกแบบดู ขนาดเค้กยังไม่เค้ก rockstar เลย
ใช่ค่ะแล้วก็สีดำ
น้องไบรท์ เห็นไหม
อ้าวคุณผู้ชมบอกให้ไบร์ทเก็บเป็นรูปแทนเค้กให้ตัดกินดังนั้นเดี๋ยวถ่ายรูปพี่ยุทธกับเค้กก่อน <laughs> อันที่หนึ่ง
ต้องให้พี่ทำท่าแบบลิซ่าได้ไหม
<laughs> ทำค่ะ
ทำยังไง
<laughs> ไหนไหน
มันทุเรศไปสักนิดหนึ่งไม่เอา
มันไม่เท่ไหมคะ
มันทุเรศ
นี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ทำท่าเท่ทำท่าเหมือนเป็นแบบ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตะกี้ทำไปแล้ว ตะกี้ทำไปแล้ว
เป็น rockstar
อ้าว
อ่ะค่ะ
ตายหอมว่ะ หอมจริงเนาะ มันหอมนะ
ใช่ค่ะหอมน่ากินอ่ะมา
Rockstar ยังไงท่านผู้ชม ไปปั่นวิวก็ตามสบายเลยไปปั่นวิวให้ทางYouTube ของลิซ่าเพลงนี้ใช่ไหมต้องไป
ค่ะ
หลังจากปล่อย teaser มาแล้วก็ฮือฮาเป็นอย่างยิ่งอย่างที่ทราบกัน กินเค้กให้ติดปากเขาถ่ายรูป ไบร์ทไม่ถ่ายคู่เค้กด้วย สลับถ่ายให้น้องด้วยสิ เอา
<laughs>
อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
เอา คือเหมือนโดนด่าไงไม่รู้อ่ะ ถ้าหน้า ลิ้นต้องมา
ทำท่าแบบน้องลิซ่าค่ะ
Rockstar เร็วเข้า
เอายังคะ
อันนี้ดูเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้ดูปวดฟัน พอแล้ว ถ่ายให้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
มา
ให้ทำอะไรก็ไม่ทำลุงเชย
อ๋อคุณลุงเหรอ
ว่าใคร
<laughs> คุณลุงไม่ยอมเต้น
ว่า มันต้องขอเวลาศึกษา ผมจะถามท่านผู้ชม เคยเห็น Baby Monster ไปที่ไหนแล้วทำขนาดนี้ไหม
ใช่นี่ถูกใจแฟนๆท่านี้แหละท่านี้ของพี่ยุทธเนี่ย
ผมไม่อยากจะพูด เขาเกิดท่าใหม่ขึ้นมา
ชิ ชิชิ ชิชิท่าพี่ยุทธ
กลับมาเรื่องลิซ่าคนละค่ายแล้ว กลับมา เอาไหน ท่านผู้ชมเป็นการยืนยันว่าไหนๆจะไปปั่นยอดวิวคนที่อาจจะไม่ได้ไปปั่นอยู่ณขณะนี้ ดูอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันว่า เจ้าของลิขสิทธิ์เขาอนุญาตเราอย่างถูกต้อง
ค่ะ
เพื่อเป็นการยืนยันมาเยาวราชจะลุกเป็นไฟ Rockstar
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap. Baby la la Lisa, can you teach me Japanese? I said hi, hi. That's my life, life, baby, I'm a rock star. Been on a mission, but I call me catch and kill. I'm stealing diamonds, make them chase me for the thrill. Been MIA, BKK, so pretty. Every city that I go's my city. Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap. Baby la la Lisa, can you teach me Japanese? I said hi, hi. That's my life, life, baby, I'm a rock star. I'm a rock star, I'm a rock star. It's not hype, hype, baby, make it rock hard. Make a wish, babe, what you wanna do? Dipping out of big cities like a ponzu. It's a fast life, it's an attitude. Put it on the calendar, tell me when to come through. Yes, yes, I can spend it, yes, yes. No pretending tight dress. Elvis sentence, oh shit. Lisa rapping. Been on a mission, but I call me catch and kill. I'm still in diamonds, make them chase me for the thrill. Been MIA, BKK, so pretty. Every city that I go's my city. Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap. Baby la la Lisa, can you teach me Japanese? I said hi, hi. That's my life, life, baby, I'm a rock star. Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap. Baby la la Lisa, can you teach me Japanese? I said hi, hi. That's my life, life, baby, I'm a rock star. I'm a rock star, I'm a rock star. It's not hype, hype, baby, make it rock hard. I'm a rock star, I'm a rock star. It's not hype, hype, baby, make it rock hard. Ooh, and the music going, ooh, and the girls are buzzing, ooh, gonna get you in a. It's not hype, hype, baby, I'm a rock star. Baby, I'm a rock star. It's not hype, hype, baby, I'm a rock star.
นั่น ท่านผู้ชม
อืม
เป็นยังไงสมกับการรอคอย
ใช่ค่ะ
ผมนี่ไม่ยอมตกเทรนเลยสังเกตดูตอนเรื่องเล่าเช้านี้
ค่ะ
พอจะ7 โมงบุ๊กทำท่าจะเบรกน้องไบร์ทดันอ่านต่อ กะจะเบรกไปดูเลย ก็เลยต้องดูสดกันไปตอนนั้นที่ทีมงานขึ้นมาให้ดู
เออ ค่ะ
ไม่ยอมตกเทรนหรอก เพราะอะไร
อันนี้มันเทรนด์ของโลกนะคะ
นี่ ใช่ อาจจะกรุณาดูยอด YouTube สักนิดหนึ่งว่าเป็นยังไง หลังจากเปิดมาจนถึงตอนนี้ประมาณ3 ชั่วโมง 15 นาทีน้องไบร์ท ดูสักนิดหนึ่ง ทางยุโรปทางอเมริกาจะเป็นเวลาที่แตกต่างจากเรานะ
ค่ะ
เห็นไหมท่านี้ ปรากฏการณ์ น้องว่ามีผลกับเยาวราชไหม
มีผลแน่นอนค่ะ
ฮะ
มีผลแน่
มีมากขนาดไหนเยาวราชปกติเนี่ยคนเยอะนะ
ๆค่ะ
แต่ยังมีต่อไปนี้ผมคิดว่าเยาวราช ถ้าจะทำให้จุดสำคัญนักท่องเที่ยวอาจจะอยากได้ช็อตแบบนี้
อื
ถ้าจะต้องจัดเวลา
ม โอ้
ให้มีการถ่ายรูป
จริงต้องเอาตรงที่เป็นทางม้าลายตรงที่น้องลิซ่ายืนนะคะ
อาจจะบอกกับนักท่องเที่ยวว่า คุณต้องอยู่ในที่จำกัดสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
เพราะจะต้องมาถ่ายท่าตะเกีย
ค่ะ
ยังไงนะเขายืนยังไง
อ๋อที่ยืนหันหลังแล้วมือข้างหนึ่งขึ้นไปอย่างนี้ค่ะพี่ยุทธจับไหล่
อย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่หันแล้วก็หันหน้า ใช่
มันใช่เหรอ
ใช่
ฮะ
ตอนที่น้องที่เยาวราชอะค่ะตอนต้นอะ
ยอดวิวขนาดนี้5 ล้าน 5 ล้าน น้องไบรท์เป็นยังไง
มีใน MV ที่น้องยืนทำ
เนี่ย แล้วยังไงนะน้องลองทำสิ
นี่ไงเห็นไหมหันหลังแล้วก็นี่หันงี้แล้วก็เอามือขึ้นมาอย่างนี้ นี่ใช่เปล่าเห็นไหมคะเอาพี่ยุทธทำเลยค่ะ ไหนคะไหน
โอ้ย
พี่ยุทธไหลเคล็ดแล้วค่ะ
โอ้ ลิซ่าทำไมไม่เป็นไรเลยอ่ะ
โอ้ หลายๆคนบอกว่าเพลงนี้คือเป็นตัวน้องจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมบอก
มันสะท้อนออกมาใช่ไหมอยากได้ความคิดความเห็นสักหน่อย ได้ไหม
ระวังนะคะ
ลืมอายุไปนิดหน่อยนะ หรือยังไง น้องไบร์ทลองซิ
โอ้
นี่คุยนอกจอ
ยไปเต้นไม่ได้ค่ะ
มันเป็นเรื่องอะไรก็ได้เลย การเมืองพักไว้ก่อน
เออค่ะ
เดี๋ยวรอดูผลวันนี้
เอาจริงแค่ดูก็เพลินแล้วค่ะเนี่ย
ฮะ
เรารอดูผลอะไรนะคะวันนี้
รอดูผลว่าคุณแสวงจะว่าไง
อ๋อเลขากกต.
คุณแสวงอ่ะ
ค่ะ
เนี่ย ไหน จากนี้เป็นต้นไป เอาเป็นว่าอย่างเราเนี่ยพี่ยังอยากจะไปเยาวราชเลย
ใช่ไบร์ทอยากไปยืนถ่ายตรงที่น้องลิซ่าถ่าย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ เราต้องไปต่อคิวเขานะ
เนี่ย อุ้ยนั่นไบร์ทเหรอ <laughs> ทีมงานทำแล้ว
นั่น เต็มจอเลย
ปรบมือ
เต็มจอเลย นี่
อืม
ไม่ มันต้องเป็นพี่ภาพพี่กับถุงแกง
พี่ยุทธ
ถุงแกงมันถึงจะเหมาะกับพี่ น้องไบรท์
ไหนดูสิคะ
ทีมงานทำได้ไหม
ขอภาพพี่ยุทธกระถุง
ไม่เอาแล้วจูง
ที่ยืนว่าที่นี่รามอินทราค่ะที่พี่ยุทธยืนใน IG ที่นี่รามอินทราแล้วเป็นภาพ
ถุงแกง ถุงแกงที่จะเข้ามากเหมือนไปซื้อของนั่นเอาไม่ใช่
เอาภาพถุงแกง
อันนี้ธรรมดาไปนิดหนึ่ง ใช่ไหม
ถุงแกงใน IG แกที่อยู่ในที่นี่รามอินทราค่ะ
เม มันเมเชื่อพี่ นี่น้องไบรท์
นี่ไงอันนี้อ่ะใช่อันนี้เข้าอันนี้เอาอันนี้ดีกว่าค่ะพี่ยุทธ
โคตรบ้านเลย คือชาวเยาวราชโทรศัพท์มาตะกี้ผมลบทิ้งทันทีเลย
<laughs>
มันช่างต่างอารมณ์เหลือเกิน หรือยังไง ฮะ
อยากให้น้องลิซ่ามากรรมกรข่าวใช
โอ้ยเราก็แต่ว่าเราก็โอ้โหนี่เขาระดับโลก
่ อืม
เราก็เป็นเพียงแต่รายการที่รอการติดต่อเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่นี่ดู อ่ะ วันนี้ถือว่าบันเทิงกันต้องขออนุญาตเดี๋ยวผมกับน้องไบร์ทจะไปเยาวราช
ไม่ใช่ค่ะ
จะไป
เขาชีจันทร์ค่ะ
เนื่องจากว่าคุณต่อเขาจะไปดูทำเลที่จัดคอนเสิร์ตแบบโอบล้อมด้วยขุนเขากับน้ำ
ค่ะ ทะเลสาบ
ทะเลสาบจะเป็นบรรยากาศแบบที่อยากให้มีคอนเสิร์ตเปียโน
ค่ะ
and I
ท่ามกลางขุนเขาและทะเลสาบ
ในเวอร์ชั่นไหนยังไง ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับพี่ใช่ไหม
เกี่ยวค่ะโปรโมเตอร์
ไม่พี่ไม่เกี่ยวแต่ว่าก็จะไปช่วยน้องเขาดูสักนิดหนึ่ง
ค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะไปดูที่ทางก่อนค่ะ
พี่ยุทธออกมาจะเหมือนออกมาจากซอยแถวนั้นจริงๆใช่
<laughs>
ใช่ไหม มันบ้านเกินไปสักนิดหน่อยนะ ภาพตะเกีย อ่ะ
รูปนั้นได้
วันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร
ดีกรีเหรียญทองระดับโลกค่ะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาสุขภาพเหงือกและส่วนหนึ่งของโรคปริทันใช้ควบคู่กับการรักษาจากทันตแพทย์ไม่เฝื่อนราคาไม่แพงดีต่อสุขภาพเหงือกและฟันค่ะ
ท่านผู้ชมคิดว่ากรณีสว จะเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะมีสวจำนวนหนึ่งคนหนึ่ง
ค่ะ
สมชายแสวงการบอกโอ้โหมันล็อกขนาดนี้ไม่ได้เลย
อืมมีคนไปร้องด้วย
สว เสรีสุวรรณภานนท์บอกว่า ถ้าไปดูเป็นคนๆไปอย่าไปล้มกระดาน
ใช่ให้เป็นรายบุคคลดีกว่า
มันก็เกิดสองมุมของความคิดและเดี๋ยวผมจะติดตามและเอามานำเสนอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Rockstar สวัสดี Rockstar
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap. Baby, la la, Lisa, can you teach me Japanese? I said, hi, hi. That's my life, life, baby, I'm a rock star. Been on a mission, but I call me catch and kill. I'm stealing diamonds, make them chase me for the thrill. Been MIA, BKK, so pretty. Every city that I go's my city.
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap. Baby, la la, Lisa, can you teach me Japanese? I said, hi, hi. That's my life, life, baby, I'm a rock star. I'm a rock star, I'm a rock star. It's not hype, hype, baby, make it rock hard. Make a wish, babe, what you wanna do? Dipping out of big cities like a ponzu. It's a fast life, it's an attitude. Put it on a calendar, tell me when to come through. Yes, yes, I can spend it, yes, yes. No pretending tight dress. Elvis sentence, oh shit. Lisa rapping. Been on a mission, but they call me catch and kill. I'm still in diamonds, make them chase me for the thrill. Been MIA, BKK, so pretty. Every city that I go's my city. Gold teeth sitting on a dash, she a rock star. Make your favorite singer wanna rap. Baby, la la, Lisa, can you teach me Japanese? I said, hi, hi. That's my life, life, baby, I'm a rock star. Gold teeth sitting on a dash, she a rock star. Make your favorite singer wanna rap. Baby, la la, Lisa, can you teach me Japanese? I said, hi, hi. That's my life, life, baby, I'm a rock star. I'm a rock star, I'm a rock star. It's not hype, hype, baby, make it rock hard. I'm a rock star, I'm a rock star. It's not hype, hype, baby, make it rock hard. Ooh, and the music going, ooh, and the girls are buzzing, ooh.